น้อง FC ประเทศต่างประเทศนะคะ พี่น้อง วันนี้จะให้พี่น้องดูอากาศยามเย็นนะคะ พี่น้องนี่6 โมงกว่านะคะมืดแล้วนะคะ พี่น้องหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่า ลงคลิปไปแล้วเราก็เข้าไปบ้านเพื่อนเราคอมเมนต์ก็หายค่ะพี่น้อง พอเราคอมเมนต์ไปเราชมเพื่อน FC ทุกท่านที่เคยไปบ้านทุกท่านทุกท่านนะคะ ก็ชมจนจบเลยนะคะพี่น้องแต่ว่าคอมเมนต์และคลิปคอมเมนต์ก็หายไปนะคะ พี่น้องก็เลย ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ พี่น้องลงไปมันก็ ไม่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปดูช่องเพื่อนๆ จบแล้วคอมเมนต์ก็หายค่ะพี่น้องก็เลยไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยค่ะพี่น้อง ได้เพิ่งมาลงคลิปใหม่คลิปช่วงเย็น6 โมงกว่านะคะ ให้พี่น้องชมนี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ พี่น้องเนี่ย6 โมงกว่า เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะคะเนี่ยนี่มืดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ มืดแล้วมืดแล้วให้พี่น้องเบิ่งอากาศตอนเย็นนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ระเบียงบ้านมันเดินได้แล้วสบายนะพี่น้องนี่ นี่หลังบ้านนี่พี่น้องหลังบ้านนะคะหลังบ้านนี่ มองทางนี้กับพี่น้องเป็นถนนเนี่ยมีปั๊มน้ำมันเนี่ยเดินมานิดเดียวพี่น้อง แล้วก็มาทางนี้ทางนี้พี่น้องวันนี้อากาศ อันนี้6 โมงกว่านะคะ นี่คืออากาศ6 โมงกว่านะคะ พี่น้อง เมื่อตอนเย็นฝนก็ตกนิดหน่อย อันนี้คือหลังบ้าน ตอนที่ถ่ายพี่น้องดูตอนนู้นอันนี้คือหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้องนี่เป็นอย่างนี้เลย อากาศดีมากครับพี่น้องวันนี้ สวัสดีนะคะ พี่น้องที่อยู่ประเทศต่างประเทศนะคะ เราไม่ได้คุยกันหลายวันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเข้าไปแล้วก็พี่น้องก็ไม่เห็นที่เราเข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้องคอมเมนต์มันหายแล้วพี่น้องเนาะมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเขาก็ไม่ได้ตามกลับมานะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันหาย <laughs> พี่น้อง ทานข้าวเสร็จแล้วพอตอนเย็นก็มาถ่าย อากาศตอนเย็นๆประมาณ6 โมงกว่าพี่น้องชมนะคะ พี่น้องนี่ มันอยู่ชั้นสูงมันถ่ายได้เท่านี้พี่น้อง ตะวันตกดินแล้วค่ะ พี่น้องมืดแล้ว ก็พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะก็ติดตามชมช่องเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้ทิ้งกันนะคะ พี่น้อง แต่ว่าช่วงคอมเมนต์หายก็เลยหยุดไปพักหนึ่งนะคะ พี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้อง อากาศตอนแรกบ่ายๆฝนตกนะพี่น้องตอนนี้มันไม่ตกละ โมงกว่ายังไม่ทุ่ม อากาศดีอากาศดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรลงให้พี่น้องชมเลย ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์พี่น้องแล้วก็ วิดีโอมันก็คอมเมนต์ไม่ได้แบบคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์มันหายพี่น้องก็เลยพาพี่น้องมาดูภาพหลังบ้านนะเนี่ย อันนี้6 โมงกว่านะคะพี่น้องแต่มันมืดนะ ตอนแรกฝนมันจะตกนะพี่น้อง แต่ว่าเนี่ย อันนี้มันคงไม่ตกแล้วแหละพี่น้องตอนแรกมันท่าจะตก นี่ข้างหลังพี่น้องตอนนี้ถ่ายได้แล้ว แรกเราเดินมาอย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่า ระเบียงมันแตกอะเนาะ ทีนี้ก็ทำระเบียงใหม่พี่น้องนี่ มันเป็นอย่างนี้แล้วพี่น้องวันนี้รถข้าวสาร มีอะไรต้องให้พี่น้องชมเลยวันนี้ก็ มาคุยมาทักทายกันนิดหน่อยนะคะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณพี่น้องนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้อง พี่น้องท่านใดว่าที่มาแล้วก็ไปแล้วค่ะแต่คอมเมนต์มันหายก็เลยไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงเลยชวนพี่น้องมายืนชมวิวพี่น้องไม่รู้จะมองเห็น มันมีเครื่องบินนะพี่น้องมันซูมได้ไหม เครื่องบินนะพี่น้องนะ ลองเห็นเครื่องบินไหมน่ะ เครื่องบินมาจากสุวรรณภูมินะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องนุ่น ได้เท่านี้ มันสูงนะพี่น้อง หายไปแล้วหายไปแล้วพี่น้อง บนฟ้าพี่น้องไม่ฟ้าเมฆโล่งโจ้งเลยพี่น้อง ฟ้านี่โล่งเลย หลังบ้านก็วิวดีนะพี่น้อง นี่หลังบ้านไม่ติดบ้านคนติดยังไงพี่น้องเป็นซอยต้นไม้ ร่มรื่นนะพี่น้องติดกับตึกเลยนะ น้องจะมองเห็นหรือเปล่ามันมืดเนาะ ทำพี่น้องชมพี่น้อง ชมน้องจนคลิปจบเลยนะพี่น้องอ่ะพอ คลิปจบย้อนกลับไปโอ้ไม่มีสักคลิปเลยหายหมดเลยคอมเมนต์แต่วันนี้ เห็นแล้วครับพี่น้องวันนี้คอมเมนต์ได้แล้ว แล้วก็ทำงานได้แล้ววันนี้พี่น้องแต่ว่าไม่มีคลิปลง ก็เลยมาคุยทักทายกับเพื่อนๆพี่น้อง FC ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้องท่านไหนที่ว่าเคยไปก็ไปเหมือนเดิมนะคะพี่น้องแต่ว่า มันเพียงแต่ว่าคอมเมนต์หายแค่นั้นค่ะ แต่วันนี้คือคอมเมนต์กลับมาแล้วค่ะพี่น้องหายไป2 วัน 3 วัน ก็กลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็แต่ไม่มีคลิปลงเลยพี่น้องก็เลย เอาภาพมาคืนให้พี่น้องชม เพราะว่าเราไม่ได้ลงหลายวันแล้วพี่น้องเราไม่มีคลิปลง นี่มันติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้อง คนก็เดินผ่านออก มีคนก็เดินออกจากซอยพี่น้องเนี่ยซอยเนี่ยมันติดถนนใหญ่นะ ชีวิตเมืองกรุงเนาะพี่น้องเนาะ มองอะไรไม่เห็นเห็นได้เท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่น้อง ลมเย็นมากเลยนะคะพี่น้องเย็นเย็นพี่น้องหลังบ้านแล้วเนาะ เย็นสบาย ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่น้องน้องคนไหนที่เคยมาแล้วก็ไปเหมือนเดิมนะคะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องเดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายพ้นด้วยพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องชมภาพรถวิ่งไปวิ่งมา ไม่มีคลิปอะไรลงแล้วพี่น้องเอ้ย ดูฟักทองมันคลานฟักทองมันขึ้นมาบนต้นไม้นี่พี่น้องนี่ มันสีเหลืองๆนั่นน่ะ ก็ปลูกอยู่ข้างล่างนะพี่น้องมันอยู่ข้างล่างนู่นนะ นี่มันสูงนะพี่น้องไม่ใช่ต่ำๆนะสูงมากชั้นสอง มันขึ้นมานี่พี่น้องแต่มันไม่มีลูก บ้านหลังนี้เนี่ยข้างหลังตึกนะพี่น้องเนี่ยดูสวยสวยพี่น้องนะ สวยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย